เป็นไหนพี่น้อง ไปซิมไปซิมไปซิมกาแฟสองกล่องมือนี่คือใครสั่งกาแฟเอาตรงๆวันนี้ใครสั่งกาแฟสามกล่องอีกกล่องที่สามเนี่ยวะเอาไหมมาอีกกล่องที่สามมาลูกใครสั่งกาแฟสามกล่องวันนี้น่ะ กาแฟค่ะลูกอันนี้โกโก้ อืม กาแฟ เดี๋ยว
โอ้ย
แม่สติมีค่ะตอนนี้แม่ เอาโคกออกให้แม่หน่อยค่ะเดี๋ยวมันจะถูกปีแม่แสบอีกปียิ่งแดงอยู่ยิ่งชมพูอยู่ กาแฟสามกล่องนี้ปกติแปดร้อยเจ็ดสิบบาทผู้ใดสร้างมือนี่เหลือแค่หกร้อยสามสิบบาทสามารถค้ารสชาติได้ไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือชาเขียว หรือกาแฟค้ากันได้ เออ พี่น้องสามารถพิมพ์สนใจและสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เข้าใจว่าพี่น้อง ค้าได้เลยแต่ว่าสามกล่องหกร้อยสามสิบมือนี่ค้าได้เลยเป็นโปรกาแฟค้าได้เลย นะฮะเป็นโปรกาแฟค้าได้เลย อืม แล้วจะส่งไหนเบิ้งเด้อ เอาไป ขออนุญาตชงกาแฟให้ดูนะฮะ หนูหนูฉีกกาแฟมาซองหนึ่งแล้วหนูก็เทตรงนี้ ช้อนมาให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะช้อนค่ะ ช้อนทองค่ะ ช้อนทองแต่คนถือแต่ดอกทอง นี่ค่ะเห็นไหมคะ อู้หูยเข้าใจแล้วเป็นยังหมอลำเขาขึ้นอันแท้ชุด โปรกาแฟพี่น้องสองกล่องครับพี่น้องสองแถมหนึ่งก็คือสามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบเหลือแค่ หกร้อยสามสิบบาท เหลือแค่หกร้อยสามสิบบาท
สด
ฉันเกียบดาแอดมินเมื่อกี้นี่กำลังสีดาจะเป็นสับเผาฉันบเวนตรงบเวนมันบปีบูจากนาทีการงานเจ้าของเกือบดาดีดีนะเพื่อนทวงกันเขาดาอยู่ หอมแห้งไปหน่อยหอมมากหอมไหม
หอมครับ
หอมมาก เป็นกาแฟดูแลรูปร่างแพ้วพาวผอมเพราะกาแฟตัวนี้ แพ้วพาวแคทมี่หลังคลอดผอมเพราะกาแฟตัวนี้ แพรวพาวแคทมี่ผอมเพราะกาแฟตัวนี้เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากผอมเหมือนแพรวพาวอยากหุ่นดีเหมือนแพรวพาวต้องกาแฟนาริตะเอสเปรสโซ่ สองกล่องวันนี้ หกร้อยสามสิบได้ฟรีอีกกล่องหนึ่งแล้วก็ค้ากันได้หมดเลยชาเขียวโกโก้ค้ากันได้เลยโปรนี้ค้ากันได้ อืม โปรนี้ค้ากันได้พี่น้องสะอ่อนนั่งฟ้าเอาไทยได้เนาะเขาจะว่าสวัสดีค่ะสวัสดีจะไว้ลูกจับช้อนมาจะเดี๋ยวจะทำให้ก่อนนางฟ้าไทยสวัสดีค่ะมานะคะมาหานางฟ้าเอาไทยอู้เป็นตายานนะสูใครเราเป็นตาหักใช่เป็นตายานเดี๋ยวพี่น้อง ฮะ น้องวิวงงแห้ง บอดบิ๊กก็อย่างสี่บอดบิ๊กเป็นมันดีซูปฏิบัติไม่ใจเนาะ อันนี้ หนึ่งกล่องวันนี้มีสิบซองใครรับวันนี้หกร้อยสามสิบบาทมีจำนวนจำกัดกับตัวแทนจำหน่ายครับ วันนี้สั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยแต่ซื้อกับบริษัทได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมแล้วแต่สะดวกแต่อยากให้ซื้อกับตัวแทนเพราะตัวแทนมีของเยอะ บาวไม่สิอยู่แล้วนี่ไม่สิอยู่แล้วนี่เจ้าเจ้าประเทศที่กล่าวไว้นั่นบ่ รุดถือเนี่ยผากไว้ไหนถือปีไว้ไหนปีไว้งามอยู่ อันนี้น่ะ มีจำนวนจำกัดเพราะอะไรทำไมถึงไม่ค่อยอยากให้ซื้อกับบริษัทเพราะว่าสินค้าบริษัทมันหมดแล้วมันเหลือประมาณ บอกตรงมีสี่ห้าร้อยกล่อง ลูกค้าประจำก็มาสั่งก็คืออาจจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครจะสั่งนะครับเซตนี้หกร้อยสามสิบบาท เซตนี้หกร้อยสามสิบบาท แพ้วพ้าวกินสู้เศร้าแพ้วพ้าวดื่มทุกเช้าตอนนี้กี่ร้อยแชร์แล้วครับยังไม่แจกตังค์เราลืม แล้วเขาจะด่าเราแจกหน่อยก็ดีนะ มันหอดบ่บ่หอดกับแจกหลุด แคปนะขอหนาจอเนี่ย ใครซื้อแล้วคอมเมนต์มาซื้อแล้วเลยกับตัวแทนเพราะว่าเดี๋ยวพี่บ้านฟินแลนด์ก็คือแจกหมดซื้อกับใครก็คือแจกหมดแต่ใครที่แชร์มาไหม เออเอาหน้าจอหนูก็ได้ลูกเดี๋ยวเอาหน้าจอน้องน้องน้องอันนี้ก็ได้น้องใบบอลก็ได้ เดี๋ยวบอสจะแคปหืม บอสจะแคป จะแคปว่าใครที่เวลาเราแคปแล้วใครขึ้นคนที่หนึ่งเนาะจะให้เงินคนนั้นเลย
คนที่คอมเมนต์ผู้แชร์มันจะมีหัวแน่นอน
แมนบอเออแต่ว่าก็ต้องไปเบิ่งว่าเขาซื้อจริงมานํไงแต่ว่าบ่บ่เป็นหยังแช่แรกบ่ซื้อก็ให้สำหรับคนแช่จะซื้ออ่ะขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงนะคะ โอเค อืม โอเคค่ะ จะแคปแล้วนะคะอันนี้แคปผ่านเครื่องน้องใบบอลนะคะใครที่อยู่บนสุด หนึ่ง ออกเมนแล้วเนาะ ซื้อแล้วค่ะสามชุด คุณปูปู คุณปูปูซื้อแล้วสามชุด คุณปูปูซื้อแล้วสามชุดโอเค อ่ะ น้องวิวนะหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวบอสจะ แคปครั้งที่สิบ เออจับเวลาอ่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า
นับไปซื้ออย่าให้มันไหลนับไปซื้อไปลองเพลงเอาไหมเออ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แคปไปเลยค่ะ
เรียบร้อย
คุณ สุบันใช่ละคุณสุบัน ฉันก็ไม่เห็น
อ๋อมันต้องบันทึกรูปค่ะ
บันทึกไปใส่ลูก แห้งปึกอยู่ อืมแตกโคบๆไปเนี่ย อันนี้ สุบันภูอะไรนี่อ่านเลยสุบันพุก ใช้พุกชิยาภูมิ โอ้ย คุณนี่แม่นี่โปรไฟล์เจ้านี่คุณสุบันคุณสุบันทักมาเลยได้รับห้าร้อยบาทแรกจ้า ได้รับห้าร้อยบาทแรก ทักมาในเพจ คุณสุบัน คุณสุบันนี่คนนี้นี่ เห็นไหมฮะ เห็นบอพี่น้องเห็นบอ คือในราคานี้สุดพิเศษแล้วในราคานี้สุดพิเศษแล้วเพราะว่าปกติสามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบบาทแต่วันนี้เหลือแค่หกร้อยสามสิบบาทส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่งแถม แถมใครอยากเก็บปลายทางมีบวกเพิ่มแถมวันนี้ใครสั่งสามกล่องสามารถค้ารสชาติได้จะเป็นอันนี้ก็ได้เป็นกาแฟสองหรือเป็นชาเขียวหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นกาแฟสองโกโก้หนึ่งก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณอยากค้าในรสชาติไหนอยากค้าอย่างนี้ได้เลยอย่างละรสชาติได้เพราะเราใจดีและสวยปิสวยปิชมพู เซตนี้หกร้อยสามสิบบาทจากแปดร้อยเจ็ดสิบบาท มีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัดพี่น้อง มีจำนวนจำกัด ใครสั่งแล้วโอนแล้วสั่งซื้อกับตัวแทนก็คือได้เหมือนกันนะฮะหนูนับอีกสิบนะลูกนะเดี๋ยวบอสมีเครื่องโทรศัพท์หนูไหม เอาเปิดหน้าเฟซหนูมาแล้วบอสจะแคปให้เอาจากหน้าเฟซน้องก็คือไม่ใช่เฟซบอสมันจะเป็นคนอื่นไงเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่รู้จักกันใช่ไหม คุณสุบันเนาะเดี๋ยวหนูส่งมาให้บอสในแชทนะรูปที่ว่าหนูแคปเพราะเดี๋ยวบอสจะได้ส่งให้แอดมินดูมันจะได้ตรงกันในเฟซ
ค่ะ
นะคะ แชร์แล้วค่ะ ได้ไหมลูกหน้าไลฟ์สดมานะบอสเข้าให้เพจบอสอยู่ไหนล่ะเออมา
ไม่ขึ้นครับ
นี่นะคะ
หน้าจอผมยังเหมือน
หน้าจอมันแห้งมืด มันซุ่มมันตีสิมันแอบเบื้องหนังปูทั้งอันสาหัสน้ำก็บ่เห็นเด บ่ได้เดอ้าวแคปนะครับพี่น้องอ่านับใครนับนี่เมื่อกี้เออน้องน้องน้องใบบอลลูกเนาะเอาบอลครับโอเคอ่านบอลนับลูก
อ่ะน้องใบบอลครับ
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คุณ save ก่อนใช่ไหมคะ ต้อง save ก่อนเนาะ save ไปแบบไปพอยังโอ้ยใช่ละลูก เข้าไปเนี้ย อันนี้เนาะ
ครับ
โอเค อ่า คุณสศิประภา พลธรรมคุณสศิประภาพลธรรมโปรไฟล์ปิดแมสเอาเงินไหมล่ะ โปรไฟล์ปิดแมส โปรไฟล์ปิดแมส คนนี้เด้อ คุณอะไรนะ
ศศิประภา
สศิประภา บอกเมื่อกี้อย่าลืมเมื่อกี้บอกปอบมึงเอ้ย คุณสศิประภาได้รับห้าร้อยบาทจากการแชร์ไลฟ์สดของเพจผู้บ้านฟินแลนด์ครับ เอ
ครับ
นะครับพี่น้องใครที่ยังไม่สั่งซื้อสามารถพิมพ์สั่งซื้อได้เลยเพราะว่าของเรามีสินค้าจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้และโปรของเราพี่น้องจัดโปรตอนนี้ทั่วประเทศทั่วโลกใครที่อยู่ประเทศไหนมีตัวแทนที่ไหนสั่งซื้อกับตัวแทนทั่วโลกพี่น้อง นะครับพี่น้องคือตัวนี้มีเก็บเงินปลายทาง ย้ำเลยว่าเก็บเงินปลายทางของเรามีแต่บวกเพิ่มแปดสิบบาทถึงบวกเพิ่มยังไงก็ต้องคุ้มอยู่แล้วแต่ที่สำคัญเอาไปแดกใส่อีกไหมมันเออ นัวบ่เอาไปแดกใส่อีก วันนี้นะครับพี่น้องใครที่อยากจะสั่งอยากจะลดหุ่นอยากจะดูแลสุขภาพ อยากสิ เอวบางล่างเล็กเพราะว่าตัวเนี่ยมันทั้งสามอย่างเลยทั้งกาแฟวิชาเขียวโกโก้เนี่ยจากแปดร้อยเจ็ดสิบเหลือหกร้อยสามสิบเหลือหกร้อยสามสิบส่งฟรี เพราะว่าอย่างคุมหิวรีดไขมันบล็อกไขมัน burn ไขมันดูดไขมันออกผ่านอุจจาระย่ามเขาเขียวมากนี่พี่น้องมันจะเป็นดำๆเลย ดำๆคือปลาแดกเนี่ยไม่เป็นดำๆเรียวๆเพราะนั่นคือกับมันเป็นคือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันดูดไขมันออกมา เวลาเจ้ากินกาแฟค่อยเสร็จปุ๊บนี่เจ้าจะรู้เลยว่าเจ้าสิหูได้ว่าอุ้ย ท้องคือเป็นอย่างซี่คือยังจะปวดคือยังจะปวดท้ายอยากจะเข้าห้องน้ำพอเราเข้าเสร็จปุ๊บให้เราดูก้มดูชักโครกมันจะไม่ใช่สีกาแฟแต่มันจะออกมาเป็นสีไขมันเป็นเหมือนมันเมือก คือกินกาแฟแล้วเป็นอย่างคือออกมาทางดากเป็นเมือก ไม่ใช่เมือกดากนะพี่น้องแต่มันเป็นไขมันที่ออกจากลำไส้เราพุงเราพุงเฮาแล้วก็ ไขมันเฮาที่มันอยู่ในลำไส้ และใครที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีตัวนี้สามตัวนี้ช่วยได้เลยสามตัวนี้ขับถ่ายทั้งสามนะครับ ตัวนี้กินแล้วขับถ่ายระบายดีตัวนี้มันช่วยเรื่องระบายครับพี่น้อง ตัวนี้ช่วยเรื่องระบายความสามตัวนี้แต่ไม่ใช่ว่าท้องเสียหรือปวดท้องบิดของเราไม่ใช่ปวดท้องบิดแต่ของเราเป็น ขับถ่ายอย่างธรรมชาติ ดื่มชาเขียวอยู่ค่ะอร่อยมาก ดื่มชาเขียวอยู่อร่อยมากประสัน เอฟ ซี ว่าแสดงว่าลูกค้าประจำจะหูจากว่ารสชาติชาเขียวเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นแล้วใครจะบอกได้ว่าใครที่บางทีเนาะจะพูดได้ว่าบางทีไม่เปิดใจขอแค่ลองเปิดใจพี่น้องเจ้ากินอาหารเสริมมาหลายแบรนด์แล้วเจ้าบอกว่าอาหารเสริมก็แค่นั้นแหละแต่แบรนด์ผมอย่าลืมนะครับว่าผมขายตัวนี้มาเข้าปีเท่าไหร่แล้วคะแอดมิน เข้าปีที่สามแล้วเนาะ เอากาแฟ สามแล้วใช่ไหม นาริตาก็สามปีแล้วนะ เพราะเข้าปีที่สี่แล้วนี่ เออเพราะนาริตาก็สามปีแล้วไง กาแฟเจะมาอยู่ตอนนาริตาเกิดไป เออ คือแบรนด์นาริตะของเราเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย มันมันถึงสี่ปีแล้วเพราะนาริตะมากด้วย ใช่ แล้วกาแฟเนี่ยขายเข้าปีที่สี่แล้ว ถ้าไม่แน่จริงถ้าเป็นสินค้ากระแส ขายตามกระแสขายตามไวรัลขายตามคนทั่วไปใครบ่สามารถไล่